การเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยมันรวดเร็ว ชอบมีอะไรที่ไม่คาดคิดอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการเตรียมเตรียมความพร้อมด้านการเงินเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในการเตรียมความพร้อมเนี่ยผมขอแบ่งเป็นสามเรื่องหรือสามขาแห่งชีวิตที่สมบูรณ์ เรื่องของสำคัญเลยเงินเงินมาก่อนแน่นอน เรื่องของอะไรเวลา เรื่องของอะไรสุขภาพสามอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างสมดุลให้เราเกิดขึ้นกับตัวเราก่อน ในเรื่องของเงิน คนหนุ่มคนสาวคิดว่าอ่ะฉันยังหนุ่มยังสาวอยู่ฉันก็ทำงาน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 เพื่อจะได้ให้ได้เงินมาเงินมาเงินมา แต่ก็ไม่รู้สุดท้ายว่าเท่าไหร่ดีวะ นั่นเรื่องหนึ่งแล้วก็เวลา เวลาพอคนหนุ่มสาวๆยังวัยรุ่นอยู่เราก็จะบอกว่าเฮ้ยเราทำให้เยอะๆเพื่อจะได้เงินมาเวลามันก็ไม่มีไม่ให้มีเวลาให้ครอบครัวไม่ให้กับสังคมและที่สำคัญในผูกกับเรื่องของสุขภาพของคุณเอง นะครับว่าเฮ้ยไม่มีเวลาออกกำลังกายสุดท้ายพอได้เงินมา ก็เอาเงินไปทำอะไรครับให้หมอ สุดท้ายจะจบตรงนั้นเพราะฉะนั้นในการสร้างสมดุลตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญก่อนที่เราจะคิดว่าเราจะ เตรียมตัวด้านการเงินในอนาคตยังไงมากกว่า คือต้องดูก่อนว่าตัวเราเองเนี่ย มีแหล่งที่มาของรายได้จากอะไรบ้างเช่นเรามีอสังหาริมทรัพย์อยู่ มีหุ้นอยู่คนนี้จะแบ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือคนที่ทำงาน ในบริษัทต่างๆเราก็ดูอาจจะดูง่ายว่าเงินเดือนผมเท่านี้เกษียณอายุประมาณหกสิบปีมีรายได้ไปเรื่อยๆพอเก็บไปเท่าไหร่หลังจากเกษียณแล้วหกสิบแล้วคุณจะมีอายุเท่าไหร่นั่นแหละครับคือเป็นจุดที่คุณจะต้องคำนวณว่าเออต้องมีเงินอยู่ในมือเท่าไหร่ณวันที่คุณเกษียณ ทีนี้ในการเก็บเนี่ยออมเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับต้องมีวินัยในการออม ถ้าเราทำงานบริษัทมันง่ายครับวันนี้เราเงินเดือนน้อยอยู่ก็ค่อยออมทีละนิดทีละหน่อยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในระดับของเงินเดือนที่เราเพิ่มขึ้นส่วนคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ทำงานในบริษัทคุณก็ต้องดูแล้วล่ะครับว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับอสังหาริมทรัพย์คุณมีอะไรนะครับหุ้นคุณมีอะไรจากตรงนั้นเองคุณจะมีรายได้แต่ละเดือนแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแล้วคุณก็มาหักกลบลบกันนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างที่ผมเรียนอย่าลืมนะครับเรื่องวินัยในการออมสำคัญที่สุดจากนั้นทุกๆปีนะครับไม่ให้คุณบอกว่าคุณทำอย่างนี้คุณทำเรียบร้อยแล้วคุณมีวินัยเรียบร้อยหมดเลยแต่สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ การติดตามผล ในแต่ละปีคุณก็ต้องมารีไวซ์ตัวคุณเองว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณลงอะไรไปวะ และไอ้ที่ลงไว้เนี่ยมันได้ผลตอบแทนตามที่เราคาดปะ ถ้าไม่ได้คุณก็ต้องปรับแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือ เรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่า เงินเนี่ยมันไม่สามารถซื้ออะไรทุกอย่างหรอกไม่สามารถซื้อสุขภาพได้ไม่สามารถไปจ้างคนแล้วมาออกกำลังกายแทนแล้วทำให้เราเนี่ยแข็งแรงมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในชีวิตสามขาแห่งความสมบูรณ์ก็คือ เงิน เวลาสุขภาพคุณต้องสร้างสมดุลให้เป็นกิจวัตรและมีวินัยในเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะครับสำคัญที่สุด